ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
มาเดี๋ยวลงให้ น้องก็ขอเอนโซมา
เฮ้ยขอเอนโซด้วย
นะเอนโซ
ขาด
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ขาดอะไรคันเมดวะล่างไปป่าแหละ
อืม ทำไม ทำไมแต่ละคนเอา เอ คิว อ่ะเนี่ย ผมเอาเซตเดิมละ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อ่ะผมเป็นแท้งเหมือนเดิมละ ค่อยว่ากัน
ศัตรูไปด้วยกัน
มาเด็กช่างมาแล้ว
เฮ้ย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 ผมเจอวีล่า
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
วีล่าอยู่ขวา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 เอาไปดูแล้ว
เห็นแก๊กอยู่นี้ไม่ใช่เหรอ เอ้า เอ้า ก็เห็นมันกระพริบกระพริบไม่ใช่เหรอนะ
หนี ไม่มี
โอ้ยมี โอ้
ไปดูจากไหนวะแก๊ป
เฮ้ย อยากเล่น อยากเล่น อยากลอง อยากเล่น อยากลอง เอาสิ เอาสิ เอ้ย อยากเล่น อยากลอง อยากเล่น อยาก อ้าว flicker แล้วเรียบร้อย
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
อุ้ย
อ้าว อยากเล่น อยากอ้าวอยากเล่น
เอาเอาเจ็บเจ็บ
อยากลองเอ้ย เอา โอ้โห ไปโดนตัวนู้น จะเอาแก๊ก
ก็พี่ไปฟาสิมันเกี่ยวตัวหลังสิ
เร็วๆรีบตีเร็วๆก่อนที่พี่จะ
ทำไงได้
warp กลับ เร็วๆเร็วๆอีก เร็วกว่านี้อีก โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่สองแล้ว
โอ้ ตาย
<laughs>
โอ้ยังยังยังรอดอยู่โอ้ยังรอดอยู่
รอดได้ไงก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคน first แล้วโอ้
โอเค มาละ มาละ carry เป็นแวนได้อยู่นะ มา ได้เวลาแล้ว
ระวังนะขึ้นเยอะเนี่ย
อืมอืม
เดี๋ยวผมสี่แล้วผมจะไปล่อนเล่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอสี่กัน
ไม่ถึงอะไม่ถึง เสียดายอยู่ มีวีล่าด้วยผมไม่อยากใส่สุด
อุ้ย หืมอยากสี่ขอขอแบบนี้
สี่แล้วขึ้นมาเลย สี่แล้วขึ้นมาเลย วีล่าไม่มีพิก แวนไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอ้ย อีก
แกร็กน่าจะไม่มีเหมือนกัน
อ่านี่ไง
อ้าวอ้าวอ้าวดึงแล้ว แก๊กดึงแล้วแก๊กดึงแล้ว
บวกเลยบวกเลย
แก๊กดึงแล้ว แก๊กดึงแล้ว ไหนห้า stack ห้า stack สวยๆ โอ้โห แล้ว flicker ขอขวดสักทีก็ไม่ โอ้โห assist ก็ไม่ได้ น่าเกลียดอ่ะ
โอ้บอกแล้วให้เราแตกเรื่องชิวๆโอ้
ไม่ได้จับไม่ได้ขวดเลย เดี๋ยวรีบมามังกรดีกว่า เปิดมังกรสิฮะ เดินวนทำไมฮะ เอาเอาเดินหนีอีก
ป่าเราอยากได้ฟ้าเนี่ยโอ้โห
<laughs> ไม่เมื่อกี้เขาเขาเดินวนอยู่มัน
ไม่เข้าใจ เอาแล้วกีฬาเอา
สามปีได้
กีฬาผมจะเอาไปแล้ว โอ้ได้แน่ๆกีฬาได้แน่ๆ
กีล่ามาได้แน่ๆป่าไม่มา ป่าป่า
โอ้ลงนี้เคคลิปดีกว่าโอ้โหเสียเวลา
เออ เออ มาทำอะไรกันเรา
<laughs> เอ้ยมีมีมีอะไรไหม
มีทุกอย่างเฮ้ยนั่นไง
เออจับคน
แวนไม่มีฟิกนะ
จับคน จับเลยล่ะจับเลยปะล่ะ
เนี่ยตัวนี้ก็ได้เนี่ยตัวนี้ง่ายๆนะตัวนี้แหละลุมตัวนี้แหละลุมตัวนี้ง่ายๆเออนั่นแหละ
โอ้โห
มามาไหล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 วีล่าวีล่ามามามาแล้วลงมาแล้วมาแล้วช่วยหน่อยแล้วช่วยหน่อยแล้วช่วยหน่อยแล้วเออ
โดนขัดอีกแล้ว ไม่บิน
เออ
ไม่มีบินเลยเสียดาย
ไหลเอาไหลไหล ไหลช่วยหน่อยแล้วช่วยหน่อยครับโอ้โห โอเคไหลละ
เหลือใครอะ
ไปละมีแค่นี้แหละ
กีฬา
ไหลยาวเลย เนี่ยเน็ตผมไม่ดีจริงๆนะมันขึ้นแดงแป๊ดเลย
ไม่ติดกิน โอ้โหเหมือนจะตามไม่ดีนะ
มาแล้วมาแล้ว ล้างแล้วกันนะฮะกันเหนียวไว้ก่อน นี่นี่แวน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 โอ้โหเราไม่มาไม่ กดไม่ติด นี่มันไงบิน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  นี่ โอเคเรียบร้อย แกรกมา ยีน่าก็มา
เอ้ยบอกแล้วสตาร์ฮาสแต็กครับนี่
ดาต้าห้าสแต็ก
โอ้โห
จริงๆ สามเอาสามไว้ก่อนก็ดี <laughs> ถ้าจะตาย
เฮ้ย หลับนี้แบบถ้าสามมันจะถือว่าเสียศักดิ์ศรีไม่ดีไม่ดี
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วยังไงยังไง
บอกโอ้ยเฮ้ย
โหไปไม่ทันอ่ะ แก๊กเอ้ยดีแก๊กโหสวยจัดสวยงาม
อืม
ไปไม่ถึงอ่ะ
ไม่ได้ไม่พอดาเมจขาดนิดนึง
เฮ้ยวีล่าวีล่าโอ้ดีทาร่าแล้วอ้าว
ไม่ไหว ตาย
รอฮะรอรอ รอแป๊บรอแป๊บ
ไม่ทันแน่เลย ไม่มีบินอะดิสิบวิเสียดาย
เจอแวนอ่ะ
มียกอะไรไหม
ไม่มีอ่ะ ไปดีกว่าไม่เสี่ยงโดนวีล่าชุดเดียวไม่รู้จะตายหรือเปล่า แวนสตันจะเดินไม่ออกเอา
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
นี่นี่บิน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 โอ้โห
โอ้ ไม่ได้โดนขัด
นึกว่าแมงเม่า
แม่แพ้ตัวขัดจริงๆเลย
ใช่แพ้ตัวขาดเอ้ย
แต่ถ้าไม่มี skill คือเขาจบเลยนะผมผมบินสบายมาก
โดนแก๊กดึงแน่เลยถ้าเดินถ้าเดินรูนั้น
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยสามตัว
อ่ะได้ล้างละ
ยังไงตรงกลางยังไง
โอ้โหวีล่าดักแอลซ้าย คีล่าวีล่าสองตัวเลยสี่อ่ะกลางสี่อ่ะ กลางสี่อ่ะเข้าไม่ได้อ่ะดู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 
เดี๋ยว
กลางสี่เด้อกลางสี่เขาตีมังกรแล้ว โอ้มาไงเนี่ยโอ้โห คีร่าไม่ตีแล้ว
สี่แล้ว
บีบบีบบีบมานิดนึงระวังแกงนะแกงก็อยู่
ไม่ได้อ่ะ โอ้โหโดนแย่งอีกโอ้โห
โอ้ทางนี้ก็ไปไม่ได้เหมือนกัน เจอหน้าวิลล่าตายแน่เลย
โอ้โห
ไม่ต้อง
โดนแย่งฮิว
อุ้ยไม่มีแวนไม่มีแวนมีวิลล่านะซ้ายมีวีล่านะกับแก๊กนะ
วีล่าอยู่อ่ะ วีล่าอยู่อยู่ในพุ่ม
งั้นผมเอาเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยดีกว่าเอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่า
วีล่าอยู่ในพุ่ม
ไปไหนจ๊ะ ฟิกเกอร์ยัดเลย เรียบร้อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอค้างจอค้าง
ไม่ตายวีล่าโดนไปชุดหนึ่ง
ตีเลยตีบนไปเลยฮะ
ไปเลยเล่นไปเลยวีล่าไม่อยู่ ผมไล่วีล่าจะตายน่ะเมื่อกี้ผมบินใส่ไปละ
บนไม่ตีกลางไม่ได้เออทัสกิโลด
เห็นเขา skill สอง
เอากลางก่อนเอากลางก่อน ไหลไหล ช็อตไหลจ้าช็อตไหลจ้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไหนยังไงต่อ จีน่ะ
ผมไม่อยู่เด้อผมไม่อยู่เด้อ ได้แล้วน่ะดึงปุ๊บ
<laughs> เรียบร้อย
ยกตาย
รอรออยู่นั่นแหละรอ skill เขาหมด
เสร็จแล้วแล้ว
เออ ไม่นะ <laughs> ผีล่าวิ่งมา อาจจะไม่ตายนะครับเพราะว่าผมมีกันเวทแล้ว โห
อืมเอ้ยได้เอ้ยเล่นเล่นได้อยู่นะผมไป สี่สี่สี่สาม
อ้าวคีล่ามาทำอะไรจ๊ะเล่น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 มาแล้วมาแล้ว
เอา
ว้า
ไป
ว ต่อปะใครอยากได้ต่อ
สิบวิอ่ะ
โอ้โหวิ่งไปนู่นละ
ใจเย็นใจเย็นด้วยจ้ะ สามวิ มีอะไรบ้างอยากได้อะไรก็ว่ามาเลย
รอคลิปเข้าแล้วกัน
มีบินแล้ว
ชัวร์กว่าเยอะ
มีบินแล้ว ถ่ายได้นะมีเวลา
เฮ้ยเขาเขาคงไม่เขาคงไม่มาหรอกเฮ้ยเขาเหมือนจะมาเขาเหมือนจะมาเอานี่เอานี่เอา ผมก็แบบงงนะเขามาทำไมเฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน อืมตีบ้านดีกว่าตีบ้านดีกว่า
แล้วใครใครรับได้ใครใครใครรับได้ <laughs> ฮัลโหลใครรับได้ โอเคสวยสวยรับเพื่อนนิดหน่อย
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ <laughs> เขาก็ไม่เขาก็ไม่สุดเหมือนกันนะเขาก็ดูระแวงระแวงนะเขาก็แบบไม่ไม่เล่นต่อ
เขาก็รออยู่ คนรับเราเยอะกว่า <laughs> ยังไงมีอะไรไหมมีอะไรไหมว่ามา
แฮะ
ว่ามาได้ว่ามาได้รออยู่
อุ้ยอุ้ย นี่ไงเกี่ยวแล้ว
รอบินอยู่โอ้โห
เกี่ยวคลิป รอคลิปเข้าเล่นได้เอ้ยเขาวาร์ปใส่เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ซาใต้ลายพร้อมบินแล้วนะตอนนี้
แอบวิ่งหนีเลยโธ่ อืม เอาไหลไหลผมไหลผมไหลเอา ผมไหลผมไหลผมไหล
ไม่มี skill อ่ะหมดแล้ว
<laughs>
บินไปแล้ว
ต้องมีรี skill จากดอเรีย
ของเราถูกโจมตี
ไม่งั้นบินมันละเดี๋ยวเอาตัดเลือดให้แล้วกันจะได้ กระจายแล้วเพราะน่าจะไม่แรงแล้วตอนนี้
ถอยกันก็ได้เลือดไม่พร้อมเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ ยังไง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 โอ้โหไม่
เขาจะมาหรือเปล่า
โอ้โห
<laughs>
อีอะไร
รอแล้วรอแล้วเขาไม่มา
โอ้โหแบบหน้าตีทาร่าแบบโอ้โหเสียดาย แหมถ้ามาอีกหน่อยแล้วปุ๊บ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 
ไส้เขียวดีกว่านะ รู้สึกว่าผมน่าจะไหลได้ยาวๆอยู่
เฮ้ยแจ็คดูดแล้วนะ แจ็คดูดจวบแล้ว
อืมวีล่าวีล่า อุ้ย เออเอ้ยอ้าวแก๊กดึงแล้วแก๊กไม่มี flicker นะ
แจ็คเหรอ
ไม่มีฟิกไม่มีฟิกเอ้า <laughs> แล้วผมก็ไปทำไมเนี่ย
เข้าไปทำอะไรครับ <laughs> ห้ามดูครับ
กดผิด
โลผมเข้ามาอะไรครับเนี่ย
กดผิดโอ้ยไม่ได้จะเข้าโธ่ มันไม่ มันไม่เป็น กดผิดกดผิดกดผิด ผมกดผิดเองอะเมื่อกี้นะ จะกดสองยกอะลูดเข้าไปแล้วอะ ใครไปเข้าอย่างนั้นละบ้าเหรอ
โอ้ท้อใจเลยโลมเข้าอย่างนี้โอ้โห
<laughs>
ปุ่ม report เริ่ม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 ทำงานแล้ว
ถ้าถ้าถ้าเป็นแข่งโปรลีกนี่กด pause ไปแล้วผมว่าเกมไหลครับ แล้วให้เขารีประมาณสามวิ
ไม่ไม่ไหลอย่างนี้โยนนะ
<laughs> แล้วก็ให้เขาให้ให้ ให้ จี เอ็ม รีรีแข่งให้หน่อยครับสามวิเมื่อกี้โทรศัพท์ไม่ดีครับ <laughs>
จบแล้ว
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ชิว
เฮ้ยใกล้จะโลตันแล้วเนี่ยเอนโซอีก นิดนึง เอ้าผมตายแล้วเนี่ย โอ้ได้สองดาว
ๆโอ้
ผมตายผมได้พีพี